ร่วมไปถึงองค์การบริหารส่วนตำบลท่านสปต แล้วก็ผู้นำอีกหมู่หนึ่งท่านก็ใจดีร่วมสนับสนุนกับน้องๆเยาวชนนะครับ ก็ท่านก็ไม่เคย ปกปิดไม่เคยที่จะปฏิเสธในงานชุมชนดีๆนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์อีกนิดหนึ่งนะครับหากว่าท่านมีการมีงานครั้งคราวใดนะครับต้องการเครื่องเสียงดีๆต้องการดนตรีเวทีเครื่องเสียงนักร้องแดนเซอร์รถแห่ทุกประเภทนะครับติดต่อได้นะครับกับทีมงานสตโมโปรโมชั่นสังขะออนทัวร์นะครับติดต่อได้ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง ท่านต้องการดนตรีหมอลำซิ่งกันตรึมไพโรจน์ซาวนะครับลิเกติดต่อได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ศูนย์ ห้า สี่ ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง นะครับผ่านทีมงานเราสตโมโปรโมชั่นสังขะออนทัวร์นะครับมีรถแห่ มาชมการแข่งขัน ครึ่งหลังนะครับ
นะครับมาชมครึ่งหลังนะครับจากทีมงานของ สองพี่น้องกับ แพทขั้นเทพนะครับช่วงนี้ ฟุตบอลอยู่ในครอบครองของแพทขั้นเทพนะครับส่งมาย้อนหลังเพื่อนมองซ้ายมองขวาส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งที่เบอร์เก้านะครับเบอร์เก้าส่งย้อนหลังไปเพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนก็มองนะครับจะส่งให้ใครดีส่งทางที่เหนือล็อกผ่านไม่ผ่านนะครับลูกออกข้างสนามไปเป็นลูกทุ่มของ แพทขั้นเทพ เป็นฝ่ายทุ่มทุ่มหาเพื่อนเบอร์หกนะครับเบอร์หก ส่งไปแล้วแต่ผ่านไหม ลูกออกไปนะครับเป็นลูกทุ่มของสองพี่น้อง สองพี่น้องทุ่มให้เพื่อนอีกเร็วนะครับ ผ่านไหมนะครับก็โดนเบอร์หกของแพทขั้นเทพสกัดไว้นะครับแต่ก็ แพทขั้นเทพเป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับว่ายังไงนะครับจะยก ยกขายกเท้าสูงก็ไม่ได้นะครับฟาวล์นะครับเป็นลูกทุ่มของ แพทขั้นเทพ มองเพื่อนนะครับจะทุ่มไปทางไหนดีจะไปข้างหน้าหรือจะไปข้างหลังหรือจะไป ตรงกลางนะครับให้เพื่อนอีกแต่เพื่อนไม่พร้อมอยู่ที่สองพี่น้องเบอร์เก้าสิบเก้านะครับผ่านไหมนะครับไม่ผ่านอยู่ที่เพชรขั้นเทพเพชรขั้นเทพนะครับดักลูกแล้วไม่ผ่านสองพี่น้องดักลูกไว้ได้อยู่ที่เบอร์สิบเอ็ดนะครับเบอร์สิบเอ็ดส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนอีกครั้งหนึ่งส่งให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดส่งไปทางไกลอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ลูกนี้โอ้โห เพชรขั้นเทพเกือบได้เปรียบอยู่นะครับลูกนี้ว่ายังไงนะครับผ่านไหม อยู่ที่เพชรขั้นเทพส่งเบอร์แปดเบอร์แปดเพชรขั้นเทพยิงนะครับ ยิงแต่ <laughs> นะครับไม่ผ่านโอ้กรรมการดูนักกีฬาด้วยครับ พอดีลูกบอล ไปโดนขาเมื่อกี้น่าจะ แต่ไม่เป็นไรครับถือว่าเราถ้าไม่ไหวก็เราก็เปลี่ยนตัวนะครับ เพราะว่า ฟุตซอลนะครับเจ็ดคนนั้นเปลี่ยนตัวได้ตลอดนะครับ เมื่อกรรมกรรมการเป่านกหวีดถือว่าเป็นการพร้อมการเล่นนะครับ ทางด้านแพทขั้นเทพจะเป็นฝ่ายทุ่มลูกนะครับ มองหาเพื่อนทุ่มไปข้างหลังนะครับตรงหน้าประตู เพื่อนก็มองซ้ายมองขวาจะส่งไปทางไหนดีนะครับส่งกลับคืน กลับคืนนะครับแพทขั้นเทพโยนเข้าตรงกลางนะครับแต่ก็ ผ่านหน้าประตูไปนะครับ เป็นลูกเตะจากหน้าประตูจากสองพี่น้องสองพี่น้องก็ ส่งให้เบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดส่งกลับคืนนะครับให้เพื่อน เพื่อนมองซ้ายมองขวาส่งให้เบอร์สิบเอ็ดคืนเบอร์สิบเอ็ดส่งกลับคืนไปที่ฝั่งที่เหนือฝั่งที่เหนือไปยังไงมองเพื่อนแล้วก็ โอ้โห เขาบอก ยังไงก็จะยิงดูสิเผื่อมันเข้า เป็นลูกเตะจาก ประตูของทางด้านแพทขั้นเทพส่งให้เพื่อนเบอร์แปดเบอร์แปดว่ายังไงเบอร์แปดเรียกเข้าไปแต่ ตัดได้โดย สองพี่น้องนะครับ สองพี่น้องจะเป็นฝ่ายทุ่มโดยเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดมองหาเพื่อนทุ่มไปหาเพื่อนเบอร์เก้าเบอร์เก้ารับทันไป พอดีครับ โมงเข้ามาโดย เพชรขั้นเทพ
มีอะไรบางอย่าง
จะทุ่มอีกครั้งโดยเบอร์สิบเอ็ดเบอร์สิบเอ็ดทุ่มให้เพื่อนฝั่งที่เหนือมอง โอ้ ไปแล้วไปแล้วมุดแล้วมุดแล้ว เข้าแล้วเข้าแล้วโจลให้โจลให้ไป
เออ นี่ไงดูตัวท็อปน่ะ
ถือว่าเป็นความสมัครสมานสามัคคีของทีมนะครับพนักงานน้องๆเปลี่ยนสกอร์ด้วย โอ้สุดยอดครับ อยู่ที่ เพชรขั้นเทพขั้นเทพว่ายังไงผ่านอยู่สองพี่น้องสองพี่น้องรับลูกได้อยู่สองพี่น้องยังวางแผนอยู่วางแผนอยู่อยู่เพชรขั้นเทพเพชรขั้นเทพเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาให้เพื่อนเพื่อนอีกครั้งหนึ่งอยู่ข้างหน้าไปยังไงเพื่อนสามตัวโอ้โอ้โอ้ไป คว้างลูกเข้ามานะครับตรงกลางให้เพื่อนอ่าพอดีเพชรขั้นเทพได้ลูกอยู่อ่าส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งเบอร์แปดเบอร์แปดว่ายังไงเบอร์แปดส่งให้เพื่อนตรงกลางสนามกลางสนามส่งให้เพื่อนแต่ไม่ผ่านสองพี่น้องสองพี่น้องนะครับอ่าก็เลย โอ้เตะเขาบอกว่าจะเตะไปข้างหลังทำไมไปข้างๆ อ่าเป็นลูกทุ่มของ สองพี่น้อง ทุ่มเข้ามาให้เพื่อนเพื่อนรับลูกว่ายังไงครับสองพี่น้องส่งให้เบอร์เก้าสิบเก้าเกี่ยวไป นะครับเกมกีฬาก็ถือว่าเราไม่ต้องเครียดนะครับเราเล่นเพื่อความสนุกสนานนะครับ แต่ในสนามนั้นเราเป็นคู่ต่อสู้กันแต่เมื่อออกจากนอกสนามเราเป็นเพื่อนกันนะครับ อยู่ที่สองพี่น้องจะเป็นฝ่ายทุ่ม ทุ่มให้เพื่อนนะครับว่ายังไงเพื่อนอ๋อว่าจะมองให้เข้าแล้วไม่เข้า สองพี่น้องยิงลูกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งพอดีเพื่อนตัดลูก โดนไม่ได้จะเป็นลูกเตะจาก ประตูนะครับ แพท ขั้นเทพนะครับส่งให้เพื่อนอีกเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบว่ายังไงผ่านไหมผ่านไหม ไม่ผ่านนะครับอยู่ที่สองพี่น้องสองพี่น้องส่งให้ที่เบอร์สี่เบอร์สี่ส่งให้เบอร์สิบหกเบอร์สิบหกรุนเรียส่งให้เบอร์สี่คืนนะครับอ่าแล้วก็
หนึ่ง
นะครับ
ไม่ตรงนี้ไม่ตรงนี้ใจเย็น
ฟาวครับลูกฟาวลูกฟาว โดยเบอร์ เก้าสิบเก้านะครับ จะได้ แล้วทีม แพทขั้นเทพนะครับจะได้เปรียบเป็นเตะลูกฟรีคิกนะครับ โอ้สองพี่น้องนะครับสองพี่น้องจะได้เตะลูกฟรีคิกนะครับ
แอดแอดไม่ต้องแอด
ลูกนี้จะเป็นลูกไซโค้งหรือจะเป็นลูก สูตรนะครับก็คอยดูนะครับที่เขาซ้อมมา
สอนจังหวะแรกเนี่ยสอน
เกือบ ผู้รักษาประตูก็บอกว่า ลูกจังซี่เนี่ยค่อยถนัด ค่อยถนัดปัดปัดออก ผู้รักษาประตูส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งพรขั้นเทพ แพทขั้นเทพแพทขั้นเทพเลี้ยงมาเลี้ยงมา โอ้ย ลูกนี้ ไม่เป็นไรนะครับ
กลัวกางเกงเปิดด้วย
เราเป็นนักกีฬาด้วยกันต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับ ท่านที่
ไม่ใช่โดนข้อบอกตรงเนี้ย
ดูแลกันไปนะครับ ขอบคุณคณะกรรมการนะครับที่ คอยให้ความช่วยเหลือและก็น้ำใจนักกีฬา ทุกทุกท่าน ที่มาร่วมกันแข่งขันนะครับถึงจะหนักนิด เบาหน่อยนะครับก็ ถือว่าเป็นน้ำใจนักกีฬาของพวกเรานะครับ อยู่ที่กรรมการแล้วก็ หมอประจำสนามนะครับว่าจะเล่นไหวไหมถ้าไม่ไหวก็เปลี่ยนตัวนะครับ เปลี่ยนตัวได้นะครับ ถ้าเราฝืนนี่เราจะเจ็บกว่านี้อีก เป็นลูกเตะฟรีคิกจากสองพี่น้องสองพี่น้องโยนเข้าไปนะครับ เพื่อนโยนให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับ เพชรขั้นเทพได้ลูกนะครับจะส่งให้ใครโยนให้เพื่อนครั้งหนึ่งนะครับ เพื่อน <laughs> กรรมการมองเห็น <laughs>
ชื่อห้อยนู่นนะ ขาอ่อนเลยเลยนะ
ครับถือว่าเป็น ลูกเฝ้าลูกเฝ้า นะครับกรรมการมองเห็นนะครับก็เราเชื่อในกฎกติกาของกรรมการเชื่อในเสียงนกหวีด สองพี่น้องจะได้เตะลูกฟรีคิกนะครับโยนก็ไปหน้าประตูแล้วว่ายังไงโอ้ไม่ผ่าน สองพี่น้องก็ไม่ผ่านนะครับแพ็ค เพชร นะครับได้ลูกบล็อก ส่งให้เพื่อนนะครับ
บอลเขาออกแต่ริมเลยเว้ย
ส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ผ่านไหมผ่านไหมนะครับเพชรขั้นเทพผ่านไหม นะครับสองพี่น้องยังได้ลูกอยู่แต่เพชรขั้นเทพยังได้ครองลูกอยู่นะครับโนเนียโนเนียกันอยู่กลางสนามอ่าแต่ว่า ยังได้เปรียบอยู่สองพี่น้องสองพี่น้อง มองซ้ายมองขวาตรงให้ใครดี ตรงตราเด้อหรือว่าตรงตราเฮ้ยอ่ามาข้างๆนะครับข้างๆเคยเพื่อนย้อนหลัง โยนไปข้างหน้ามาได้เบอร์สี่เบอร์สี่โยนไปให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงฝั่งที่เหนือที่เหนือโยนให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่ง มองซ้ายมองขวาเบอร์สี่ส่งไปไหนดีเนาะส่งให้เบอร์เก้าสิบเก้านะครับ
เออ
แต่ไม่ผ่านแพทขั้นเทพแพทขั้นเทพหน่อยมันเล่นขึ้นมาตัดเข้ากลางสนาม
เออ
แต่ไม่ผ่าน สองพี่น้อง
ตะกลางลื่นปะ
สองพี่น้อง
ไม่แล้วไงเนี่ย
เตะมาแล้วไม่ผ่านอีกนะครับ
เออ
ออกข้างสนามไปโอ๊ะทำไม คู่นี้สูสีดูดีมากกันเลยนะครับ อยู่ที่เพชรขั้นเทพเพชรขั้นเทพมองเพื่อนโยนเข้าตรงกลางไม่ผ่าน ลูกแฮนด์บอล นะครับ
เห็นไรตรงนี้
เป็นลูกได้เปรียบของ เพชรขั้นเทพ อันนี้จะเป็นสูตรยิงใน โรนัลโดหรือว่าเป็นเบคแฮมนะครับ ท่านที่จะยิงหุ่นให้ด้วยนะครับ คอยดูว่าจะยิงหรือจะส่งให้เพื่อน เพชรขั้นเทพ โอ้ บอก ตั้งใจมาอย่างดีว่าจะยิงแต่ยิงผิด ลูกนี้กรรมการบอกว่าฟาวล์ ให้ใบเหลืองไปนะครับ ใบเหลืองถือว่าเป็นการ ตักเตือนนะครับ
<laughs> รีบจังเลย
ก็ไม่เป็นไรนะครับนักกีฬานะครับเราต้องให้เกียรตินะครับ ถึงแม้เราจะไม่ได้ตั้งใจ นะครับไม่ได้ตั้งใจในการสะกิดหรือในการ เข้าปะทะแต่ว่าในเมื่อเหตุการณ์มันเกิดขึ้นมาเราก็ต้องให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับในสนาม นาม
ขวดน้ำเข้าปุ๊บหายเลย ขวดน้ำเป็นยาวิเศษ
เป็นลูกได้เปรียบลูกฟรีคิกของ
กี่นาทีแล้ว
สองพี่น้อง
กี่นาทีวะยี่สิบหรอ
สองพี่น้องยืนเล็งแล้วจะเอายังไงดี จะให้ใครยิงดีให้คนที่มี ฝีเท้าแม่นที่สุดนะครับเบอร์สิบสี่ โยนเข้าไปนะครับอ๋อ เป็นลูก เตะมุม เบอร์เจ็ดจะเตะเองนะครับวันนี้เบอร์เจ็ดจะบอกว่าซ้อมมาอย่างดีเลยลูกเตะมุม
ไอคนอยู่ข้างนอกนะได้เปรียบนะ
มองซ้ายมองขวาโยนเข้ามาผ่านเบอร์เก้าแต่ไม่ถึง เลยเบอร์สิบนะครับออกข้างสนามไป อยู่ก็เป็นลูกเตะ เป็นลูก ลูกทุ่มจาก แพ็คขั้นเทพส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งเพื่อนโยนให้เพื่อนแต่ไม่ผ่านไม่ผ่านเบอร์สองพี่น้องสองพี่น้องเบอร์เจ็ดรับลูกได้เลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาหลบนะครับแต่ไปถึง บอลขั้นเทพแพ็คขั้นเทพแพ็คขั้นเทพโยนให้เพื่อนอีกครั้งโดยเบอร์สิบเบอร์สิบเลี้ยงเข้าไปยิงโอ้โห เกือบนะครับห่างไปแค่ ไม่กี่เซนติเมตร ผู้รักษาประตูสองพี่น้องส่งให้เพื่อน เพื่อนมองซ้ายมองขวาส่งให้เบอร์เก้าเบอร์เก้าว่ายังไงเบอร์เก้าล็อกผ่านไหมล็อกล็อกแล้วล็อกอีกนะครับเพื่อนไม่รู้จักมารับสักทีก็เลยออกข้างสนามไปนะครับ เป็นลูกทุ่มจากสองพี่น้อง สองพี่น้องทุ่มให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งเพื่อนล็อกซ้ายล็อกขวาว่ายังไงออกไหมออกไหมออกไหม ออกเขาบอกว่า เจ๊กเฮ้ยบาทละแล้ว ออกอีหลี เป็นลูกเตะจากประตูนะครับจากทางด้านเพชร ขั้นเทพเลี้ยงขึ้นมานะครับมองหาเพื่อนจะส่งให้ใครดีส่งให้เพื่อนข้างเพื่อนโยนมาให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งนะครับมองซ้ายมองขวาส่งเข้าตรงกลางแต่ไม่ผ่านสองพี่น้องสองพี่น้องได้ลูกนะครับฟาว ลูกเท้าลูกเท้า ภาษาสวยเขาเรียกว่าลูกเปล่า คันภาษาเล่าเขาเรียกว่าลูกเฝ้า สองพี่น้องจะ ได้เปรียบลูกฟรีคิกนะครับ จะโยนให้เพื่อนคนไหนดีเนาะนี่ผู้เตะบอกว่ามองไปข้างหน้าดีกว่า โยนลงไปข้างหน้านะครับไม่รู้ว่ามาถึงโอ้โห โดย แพ็คขั้นเทพ มงออกข้างสนามเป็นลูกทุ่ม ของสองพี่น้อง สองพี่น้องมองหาเพื่อนทุ่มอีกครั้งหนึ่ง ส่งให้เพื่อนโยนเข้าไปหน้าประตู โอ้เสียดายประตูมันต่ำเกินไปเนาะ คู่นี้สูสีมากครับสองคู่ที่ผ่านมา โยนเข้ามาอีกครั้งหนึ่งเพชร โอ้โหผู้รักษาประตูว่า ย่านนี้ยังลูกสำนี ผู้รักษาประตูมองซ้ายมองขวาเคลี้ยงว่างเคลี้ยงว่างให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งสองพี่น้องนะครับดูสองพี่น้อง โอ้โห สุดยอด สุดยอด super save ผู้รักษาประตูนะครับ ถ้ามี replay เมื่อกี้นี่ผู้รักษาประตูสุดยอดนะครับทั้งสองทีม จะไปสองพี่น้องจะได้ทุ่ม ทุ่มไปเพื่อนอีกครั้งหนึ่งเบอร์สิบหกเบอร์สิบหกย้อนหลังเข้ามานะครับแต่ไม่ผ่านเพชร ขั้นเทพยังไงได้เปิดเพื่อนเบอร์แปดเบอร์แปดว่ายังไงล็อกล็อกลูกล็อกลูกผ่านไหมอ่าไม่ผ่านสองพี่น้องสองพี่น้องไปคนเดียว
ปล่อยปล่อยปล่อยไม่ต้องรีบ
โอ้
สวยสวยกล้าเล่นอย่างนั้นเลย
นะครับ เบอร์เก้าไม่รู้แหละยังไงกูเตะเอาก่อนเลย นะเบอร์เก้าของเพชรขั้นเทพ
เบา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  เบา
เปเปเทศ
เป็นลูกเตะมุมนะครับของ สองพี่น้องโยนเข้ามา
เตะแล้วยิง
โอ้โห โดนขนาดนี้ถ้าเป็นพวกเราก็เจ็บ พอสมควรนะครับ คนเราถ้าไม่ออกกำลังกายเต็มร้อยจริงๆเนี่ยเล่นฟุตบอลไม่ได้นะครับ ตื่นเช้ามาลุกไม่ไหว เป็นลูกทุ่มของสองพี่น้องสองพี่น้องมองหาเพื่อนจะทุ่มให้ใครดีครับทุ่มไปข้างหน้าให้เบอร์สี่เบอร์สี่ว่ายังไงเบอร์สี่เล่นเข้าไปแต่โดนล็อกล็อกได้ออก
สอนสอนมาสอน เออกี่เตะปันกี่ลื่นนู่นนะ
เป็นลูกทุ่มของสองพี่น้องอีกครั้งหนึ่ง มองหาเพื่อน เดี๋ยวในเบอร์สิบหกเบอร์สิบหกส่งให้เพื่อนอีกครั้งหนึ่งโอ้โหผู้รักษาประตู รับอย่างสบายนะครับ
ใหญ่สาวเฮ้ย
เพชร
ทิ้งล่างออกเลยพี่
เพชรผ่านไหมไม่ผ่าน ลูกฟุตบอลเข้าไปในป่ามันนะครับ มันสำปะหลัง
ปัดเลยบอลไปไหน
มาถอยรังตะเกียรั่ว
พี่น้องที่อยู่ทางฝั่งทางโน้นมันสำปะหลังเก็บลูกบอลให้ด้วยนะครับ เป็นฝ่ายลูกทุ่มของเพชร นะครับส่งมาแล้ว ให้ลูกอยู่สองพี่น้องสองพี่น้องรับลูกไปผู้รักษาประตูบอก หรือมาจับได้เองโง่มาเนี่ยโง่
ไปโอ้
เคลื่อนไว้ เพื่อนร่วมงานนะครับโดยที่เพชรขั้นเทพส่งลูกไป เพื่อนอีกครั้งหนึ่งฝั่งที่เหนือฝั่งที่เหนือว่ายังไงลูกส่งให้เพื่อนอีกคนหนึ่งคนหนึ่งกลับคืน ลูกนี้ฟาวแน่นอนนะครับลูกฟาวลูกฟาว ไม่เป็นไรนะครับให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับอาจจะ หนักนิดเบาหน่อยนะครับเราก็ ยกมือไหว้คือขออภัยซึ่งกันและกันนะครับเพราะว่าการกีฬานั้นมัน ไม่แน่เสมอไป เป็นลูกได้เปรียบนะครับจาก ทีมของแพ็ค จะยิงหรือจะอยู่หรือจะยังไงนะครับ
วิ่งเข้าเลยเด้อสอนวิ่งเข้าด้วยสอน เตะเตะไม่ต้องรีบเตะ
โอ้ ผู้รักษาประตูมองซ้ายมองขวาจะส่งให้ใครดีเนาะของสองพี่น้อง
รีบเดี๋ยวใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
นะครับ
ไปสอนไปหน้าเลยสอนไปหน้าเลยสอน เออ
ผู้รักษาประตูบอกว่า
พี่หนึ่งไปยัง
โกงขนาดนี้เตะออกก็ได้
เอาพี่จุออกก่อนก็ได้ ช่วยไล่ก่อน
เป็นลูกได้เปรียบนะครับจาก แพทนะครับ แพทขั้นเทพ แต่ก็ได้อยู่แพทขั้นเทพอยู่ที่เบอร์เก้าเบอร์เก้าเลี้ยงส่งส่งมาที่เบอร์แปดเบอร์แปดว่ายังไงเบอร์แปดส่งกลับคืนนะครับให้เพื่อนฝั่งทิศเหนือเพื่อนฝั่งทิศเหนือมองซ้ายมองขวาส่งให้ใครดีส่งที่เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองหลบซ้ายหลบขวานะครับส่งที่
มามาสอนมา ปล่อยปล่อยปล่อยพี่จุปล่อย สอนสอนหลังสอน ว่าอะไร
เบอร์แปดอีกครั้งหนึ่งแต่ผ่านไหมไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านสองพี่น้อง
ไปเองไปเลย เยี่ยม
นะครับเร็วนะครับเร็วยิง
เออสวยสวยน้อง
โอ้โห นะครับสุดยอด นี่แหละครับว่าลูกกลมๆไม่เข้าใครออกใครเผลอเมื่อไรยิงตอนนั้นนะครับ เผลอเมื่อไรยิงตอนนั้น
โจ้มั่วตอนเราใส่เนาะ
ผู้รักษาประตูก็ ของแพทย์กันเทพนะครับ
มามามา
ส่งลูกให้คุณผงอยู่ที่เบอร์แปดเบอร์แปด ย้อนหลังแต่ไม่ผ่านนะครับไม่ผ่านอยู่ที่เบอร์สิบสี่
ไปพี่หนึ่ง ออกเลย สวยพี่หนึ่งได้พี่พอดีแหละ
ของ สองพี่น้อง
เฮ้ยไม่กระโดดมาหาวะ
ผู้รักษาประตูจับได้ คว้างให้ที่เบอร์แปดเบอร์แปดไม่รับไม่ได้
เยี่ยม โอ้ย
อยู่ที่ นะครับ
ลิงไอ้โจว่ะ
สองพี่น้องสองพี่น้องโยนเข้ามา
ไปไป
เบอร์ครับไม่ผ่านนะครับ อยู่ในช่วงของครึ่งเวลาหลังนะครับ คู่ต่อไปนะครับก็ขอให้เตรียมพร้อมนะครับ สำหรับวันนี้ทีมที่ชนะก็ขอแสดงความยินดีนะครับ ทีมที่ ไม่ชนะก็ขอแสดงความยินดีเหมือนกันนะครับให้กำลังใจทุกทีมนะครับ
อืม
ไปไปสอนไป ไปไปสุด
มาที่ แพทย์ขั้นเทพส่งให้เพื่อนเบอร์ยี่สิบเบอร์ยี่สิบว่ายังไง เออไม่ผ่านนะครับ ไม่ผ่านสองพี่น้องเบอร์ห้านะครับจะเป็นลูกทุ่มของ แพทย์ขั้นเทพ แพทย์ขั้นเทพ มองซ้าย มองขวาจะให้ใครทุ่มดี อ่าพอดี ทุ่มมาแล้วตรงนั้นสนามมองลูกมองผ่านหรือไม่ผ่านเบอร์สิบหกของสองพี่น้องมองนะครับ คณะกรรมการบอกว่าลูกนี้ฟาวฟาว หมดเวลา ครึ่งหลังนะครับ เป็นอันว่า ทีม สองพี่น้องชนะ เพชรขั้นเทพสอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ขอบคุณนักกีฬาขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทุกท่านด้วยครับ ขอบคุณนักกีฬาขอบคุณผู้จัดการทีมทุกทีมนะครับ ขอบคุณทุกท่านหลายเหมือนกัน คู่ต่อไปนะครับคู่ต่อไปก็เป็น คู่ของ รวมเพื่อนนะครับ รวมเพื่อนพบกับ เพื่อนพี่วันนะครับ ก็เตรียมตัวให้พร้อม ขอบคุณนักกีฬาทุกท่านนะครับ ที่เราได้มา